สวัสดีครับ วันนี้นะครับตัวมินินะครับข้างหลังผมมาเปลี่ยนยางนะฮะ ตัว Cooper S นะครับตัวนี้นะ ไซส์เดิมของมินินะครับติดรถน่ะจะเป็นตัว runflat นะครับสองศูนย์ห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปดนะอ่าลูกค้านะครับอ่าผมมีอยู่สามยี่ห้อสามรุ่นนะครับให้ลูกค้าเลือกนะครับสไตล์การขับตัวมินิอันนี้นะฮะคือเป็นแฟนเขาใช้ก็คือผู้หญิงนะฮะ runflat เนี่ยแน่นอนครับมินิอ่ะมันแข็งกระด้างนะครับก็เขาก็เลยอยากได้ยาง radial ธรรมดานะครับก็เป็นยางกึ่งกึ่งค่อนข้างสปอร์ตหน่อยนะครับก็ดอกสปอร์ตนะครับ ผมมีสามแบบให้ลูกค้าท่านนี้เขาเลือกนะครับนะฮะก็เป็นแบบที่หนึ่งนะครับก็ตรงนี้เลยนะครับก็จะเป็นตัวนี้ นะฮะ มิชลินนะครับ Pilot Sport สี่ เอส ยู วี นะฮะโอเคนะครับ อ้อเดี๋ยวก่อนนะบอกก่อนบอกก่อนนิดนึง เอ่อตัวนี้นะครับเป็นไซส์ยางนะ สองหนึ่งห้า สี่ห้า อาร์ สิบแปด นะครับใส่แทนตัว สองศูนย์ห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด ได้นะครับพอดีเลยโอเคมานะครับตัวนี้ตัวแรกก่อนนะฮะก็จะเป็นตัว Pilot Sport สี่ เอส ยู วี นะไอ้ Pilot Sport สี่ นะครับ สองหนึ่งห้า สี่ห้าสิบแปด มิชลินนะครับตัวนี้เนี่ย ลักษณะของยางนะครับอ่า ดอกสปอร์ตนะครับก็คือล่องนะฮะรีดน้ำได้ดีนะครับ ระยะเบรกนะครับถนนแห้งถนนเปียกนะครับดีแล้วก็ด้วยตัวแก้มยางนะครับของมิชลินนะครับค่อนข้างจะยืดหยุ่นนิ่มนวลนี่นี่นิ่มนวลแล้วที่สำคัญพิเศษนะครับก็คือตัวนี้นี่นะตัวนี้นะดูนะฮะดูแก้มยางนะ ปรับนี่เห็นไหมพิเศษนะครับตัวนี้เป็นยางนำเข้านะ มีที่นี่ที่เดียวนะครับสองหนึ่งห้า สี่ห้าสิบแปดนะครับ อาร์ สิบแปด เนี้ยสามารถใส่ตัว Mazda สามนะครับตัวตรงรุ่นก็ได้นะโอเค มาพอมาตัวที่สองเนี่ยนะครับเป็นตัวที่ อ่า Bridgestone เอส ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เอ แน่นอนครับก็เป็น Bridgestone ตัว Japan นะครับก็ถนนรีดน้ำเข้าโค้งนะครับก็ แน่นน่ะแน่นเลยนะครับเข้าโค้งนะฮะตัวนี้แน่นมากนะครับตัวผลิตที่ Japan นะครับอ่ะตัวที่สามนะครับก็จะเป็นตัว Dunlop นะ Max ที ที นี่นะครับสปาเนี่ย Sport Max ที ที นะครับตัวนี้ก็ผลิตที่ญี่ปุ่นเหมือนกันนะ ที่นี่เอาสินค้าเกรดพรีเมียมนะครับอ่ามาให้นะฮะลูกค้าผมนะครับผมสาผมจะหามานะฮะเป็นเกรดเราจะคัดเกรดนิดนึงนะครับก็ บางทีเนี่ยการจ่ายจ่ายเงินเนี่ยผมต้องการให้ลูกค้าคุ้มค่าพูดง่ายๆนะฮะก็ได้เกรดสูงขึ้นแต่จ่ายเงินอาจจะได้สเปคปกติอย่างเงี้ยผมก็พยายามจะหามาให้นะครับแต่แล้วแต่บางไซส์นะต้องบอกก่อนแล้วแต่บางไซส์นะครับอ่ะตัว Dunlop นะครับตัวนี้เนี่ย นะครับ จะรีดน้ำดีนะฮะก็โครงสร้างของญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้เป็นรอง เอส ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เอ นะครับแต่ ด้วยระยะการใช้งานเนี่ย Dunlop ตัวนี้เนี่ยก็ใช้งานเนี่ย ได้พูดง่ายๆว่า สั้นกว่านิดหนึ่งนะครับ นะตัวนี้ ลูกค้านะครับก็พูดง่ายๆว่าสุดท้ายนะครับลูกค้าก็เลือกเลือกตัวไหนตัวไหนเอ่ยก็คือตัวนี้ เอส ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เอ นะครับก็เขามองว่ามันจะเหมาะสมกับการใช้งานของเขามากกว่านะครับก็Bridgestoneนะฮะ Potenza เอส ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เอ นะครับเพราะเนื่องจากว่า โจทย์คือตัวเขาเองเนี่ยนะครับของแฟนเขาเนี่ยผู้หญิงอ่ะส่วนใหญ่อ่ะค่อนข้างขับรถเนี่ยไม่ค่อยระมัดระวังเขาก็เลยอยากได้แก้มยางเนี่ยค่อนข้างจะโครงสร้างเนี่ยค่อนข้างจะทนทานทนทานมากกว่านะครับตัวนี้ นะโครงสร้างแข็งแรงแล้วกันพูดง่ายๆผู้หญิงนะครับเขาก็เป็นห่วงแฟนเขานะครับเขาก็เลยเอา Bridgestone เลยเอาตัวท็อปดีกว่านะครับตัวนี้ เนาะ อ่าตัวมิชลินนะครับที่ใครเห็นอยู่ก็นะครับสำหรับว่าโอเคเป็นผู้ชายอยากได้ให้มันนุ่มๆหน่อยใส่ตัวมินินะครับอันนี้ผมก็ว่าดีนะเพราะมันยืดหยุ่นสูงมากเลย ยุ่ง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 ไว้ยางไปแล้วยางไปแล้วยางไปแล้วดู วิ่ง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  วิ่ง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  วิ่งเลย ดูวิ่งเลยยาง ยางมันไปนะ นี่อ่ะวางไว้ก่อนนะ โอ้มีช็อตเด็ดด้วยมีช็อตเด็ดด้วยวิ่งเลยยางวิ่งเลยนะครับ นะก็ยังไงที่นี่ครับก็มีให้เลือกนะครับ ให้ เพื่อนๆได้ดูนะครับก็ตัวนี้ก็เป็นเคสตัวอย่างนะครับก็ลูกค้าเขานัดไว้นะฮะก็ ผมก็บอกว่าเข้ามาได้เลยนะฮะก็มีสินค้าเนี่ยประมาณนี้นะฮะก็มาดูมาจับนะครับแล้วก็มาสัมผัสกันนะครับสินค้า สินค้าบางอย่างครับเราต้องสัมผัสบ้างเนาะจะได้เห็นภาพนะครับไม่ใช่แบบว่ามานั่ง ถามกันเป็นข้อความนะไอ้นี่มันเป็นยังไงราคาเท่าไหร่นะฮะ มันไม่เห็นหรอกครับ เนาะว่าเราจะใช้แบบไหน feeling คุณขับแบบไหนเนี่ยคุณก็เลือกให้มันถูกนะฮะสินค้ามันมีเยอะ นะครับก็เหมือนกับที่ร้านนะครับอย่างเงี้ยก็มีเยอะแยะมากมายนะครับลูกค้ามาบอกบางทีชอบเลยพี่เนี่ยมาเจอเลย มีสินค้าเรียบร้อยเลยอ่าอย่างเงี้ยครับผม ก็ยังไงฝากติดตามนะครับผลงานได้นะครับก็บางทีอ่ะผมเอาลงนะครับไม่ได้เป็น วี โอ เป็นภาพก็ที่ Facebook นะครับ ที ดับเบิลยู Auto เลยเป็นภาษาไทยเนาะแล้วก็ Instagram นะครับ ที ดับเบิลยู Auto นะฮะหรือโทรติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สอง เก้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า นะครับขอบคุณมากครับ